สำหรับตอนวันนี้จะมารีวิว OX กันนะครับ OX ก็ part ที่แล้วถึง EP 2 EP 3 จะมารีวิว OX กันนะครับ เขียนนี้นะผมจะมารีวิวหลาย ๆ ตา อย่างนี้นะครับ ผมขอ X ไว้ตรงกลางนะนี่นะ แล้วก็ O แล้วก็ X จึ๊ก O มันโง่ มันโง่ ผมเป็น X ฮะ X อย่างเงี้ย ชนะด้วยนะฮะ ก็ไม่ได้มองกระดาษฮะ ก็ตาเปล่าไปมา ยาวหน่อยขึ้นมานะฮะ อย่างนี้ ก็ผมเป็น O แล้วกัน X ดีกว่า X O O มัน X ก็ O X O X O X นะได้แล้วผมชนะนะฮะ ก็จบไปที่เรียบร้อยแค่สองครั้งนะฮะ ก็เล่นกันอย่างเงี้ย อันนี้ก็ได้ ก็อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ แชร์ คอมเมนต์กันที่ด้านล่างว่าจะให้ทำอะไรนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ